สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ เรามาเรียนหนังสือภาษาไทยพื้นฐานกันค่ะ เด็กๆเปิดหนังสือไปที่หน้าเจ็ดค่ะ ในหน้านี้นะคะ ให้เด็กๆเขียนชื่อและนามสกุลของตนเอง แล้วเขียนพยัญชนะและสระจากชื่อและนามสกุลของตัวเองนะคะ นี่เป็นตัวอย่างที่ครูนุชทำให้ดูนะคะเด็กๆ เป็นชื่อของครูนุชค่ะ ฉันชื่อ ครูก็ใส่ชื่อวรนุช เด็กก็ใส่ชื่อของตัวเองลงไปนะคะ นามสกุล ตั้งกิตติธร เด็กๆก็ใส่นามสกุลของตัวเองลงไปตรงนี้นะคะ ส่วนตรงนี้นะคะ ให้เด็กๆบอกว่าในชื่อของตัวเองนั้นมีพยัญชนะอะไรบ้าง ส่วนของคุณนุชนะคะ ชื่อของคุณนุชมีพยัญชนะดังนี้ค่ะ มีตัวอะไรบ้างคะเนี่ย
วอแหวนค่ะ
มีบอแหวน
รอเรือ
รอเรือ
นอหนู
นอหนู
แล้วก็ชอช้างค่ะ
ชอช้าง และถ้าเป็นชื่อของเด็กๆ มีพยัญชนะอะไร เด็กๆก็ใส่มาแบบคุณนุชแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปนะคะเป็นนามสกุลค่ะ นามสกุลของครูนุชนะคะ จะมีสระอยู่สองตัวค่ะ คือสระอินะคะ แล้วก็สระอะ ถ้านามสกุลของเด็กๆมีสระอะไร เด็กๆก็ใส่ลงไปแบบนี้นะคะ เด็กๆฝึกเขียนชื่อและนามสกุลของตัวเองบ่อยๆนะคะ และพบกันใหม่ในครั้งต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ